กีกี้อยากเข้ากระเป๋าเหรอ ไหน ใครอยากเข้ากระเป๋าบ้าง อะ ลักกี้จะเข้าไหม เล็กเข้าไหม ดูพี่ทองนะคะ พี่ทอง พี่ทองนอนโอ้ยนอนแผลสองสลึงเลยข้างล่าง ใต้โซฟาเลย ใครอยากเข้า เข้าไปเลยเล็ก เล็กเข้าไหมล่ะอะ ถ้าเล็กเข้าแล้วก็ไปฉีดยานะ ฉีดวัคซีนนะ สนใจกระเป๋านะ กระเป๋าจะรอช่วงรอ รอจะพา เสือน้อยไปทำวัคซีนนะคะ เอาป้าติโต มีอีกตัวหนึ่งแอบอยู่ข้างหลัง โอ้ยตายแล้ว ไม่เคยเห็นกระเป๋าใช่ไหม อยากเข้ากระเป๋าใช่ไหม เข้าไหม อิงเข้าไหมอิง ฮะ เข้ากระเป๋านี่หมายความว่าไปคลินิกนะ ไปโรงพยาบาลสัตว์นะ ฉีดยานะ ใครจะเข้าบ้างนะ ใครซน พี่ทองไม่สนใจ พี่ทองไม่เข้า พี่ทองไม่ชอบกระเป๋า ใครชอบกระเป๋า ไม่ชอบแล้ว อิงไม่สนแล้ว อิงไปแล้ว อิง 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 มานี่สิ อิงดื้อมากเลยนะคะ ทำมุ้งลวดแม่ขาด นั่น ลักกี้ นั่น ลักกี้ นั่น ดื้อแล้ว ดื้อแล้ว นั่น นั่น โอ้ย ขอโทษ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บน้อย เอาออก ออก ออก เล็บเกาะแล้ว นี่ทำตัวเองนะ ไม่ ไม่มีใครทำนะ ทำตัวเองนะ ทำตัวเองนะ เอาเล็บออก เล็บยิ่งยาวอยู่ ไม่ได้ตัดเล็บ เอาออกลูก เอาออก โอ้ย พี่ทองเขานอนอยู่ดีๆ เขาก็ต้องตกอกตกใจนะ เพราะพวกนี้นี่ มานี่ มาทางนี้ เราจะเล่นกระเป๋ามาทางนี้ เอาเล่น เอา ไม่เคยเห็นกระเป๋ามาหาหันหน้ามาทางนี้กัน เพราะว่าทางนั้นมันย้อนแสง หันหน้ามาทางนี้ เอาเล่นเล่นเล่น เล่น ไม่เคยเห็นกระเป๋า ไม่มีอะไรเล่นเล่นกระเป๋า เล่นแล้วเร็วเร็วเร็วเล่นเล่นเล่น เดี๋ยวไปดูแม่สามสีว่าทำอะไร จ๊ะเอ๋ว่าไงลูก แม่สามสีรู้สึกว่า ช่วงนี้เขากินอาหารน้อยลงนะคะ น้อยลงแล้วเขาก็ น้ำหนักลดลงนะคะ แต่กินอยู่นะคะ แต่กินอยู่ ไงลูก หึ ไง ว่าไงลูก เขาไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวร่างกายไม่สนใจใครนะคะ แต่ว่าอาหารนะเขากินอยู่ แต่ว่ากินน้อยลงนะคะ กินน้อยลงแล้ว แล้วอายุเขาก็มากมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูอาการก่อนถ้าไม่ดีขึ้นน่ะ ถ้าไปตรวจนะคะ ไปตรวจปุ๊บนี่ หมอก็จะพูดไปสารพัดนะ พูดไปแบบนุกก็กลัวว่า เขาจะเป็นเหมือนมินโฮนะคะ นุกไม่อยากให้ลูกๆไป ไปนอนค้างอ้างแรมที่ที่โรงพยาบาลสัตว์อีกนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงไม่อยากเอาไปแบบนั้นอีกนะคะ เพราะว่า เห็นมินโฮแล้วแบบว่า สงสารน้องมากนะคะ เดี๋ยวนุกต้องไปพาเสือน้อยไปทำวัคซีนก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ หายยัง หายยัง
ได้ง่ายค่ะ
กินกับอาหารได้ไหม
อ่าไม่แนะนำดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลัวยาไม่ครบโดสแต่ว่าถ้าแบบยัดใส่ลูกชิ้นได้อยู่แต่ว่าห้ามหมดนะคะหนูกลัวแบบมันไม่มันไม่ครบโดสอะค่ะอันนี้ต้องเป็นให้มันครบโดสให้ครบเม็ดค่ะ
อ๋อ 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 ใส่ลูกชิ้นใส่อะไรได้
ค่ะแต่ว่าถ้าลูกจะอยากง่ายคือยัดใส่คนลิ้นน้องได้เลยนะคะเผื่อชัวร์ๆแต่ว่ารบกวนเจ้าของอยู่กับน้องห้าถึงสิบนาทีนะคะเผื่อน้องคายยา
โอเค อ๋อ
เพราะว่าน้องจะชอบเอ่อซ่อนยาไว้ในพุงแก้มนะคะอ่านะคะต่อไปของน้องเสือน้อยจะเป็นวันที่สิบเก้าเมษายนนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะค่าใช้จ่ายวันนี้จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ เนี่ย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 อย่าทำน้องนะ เอียง เอียง น้องเล่นด้วยนะ น่ะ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  น้องร้อน ให้น้องเล่นด้วยลูก เห็นไหมน้องร้อนเห็นไหม ร้อนเหรอลูก ร้อนไหม หืม เสือน้อยกลับมาแล้วครับ ร้อนเหรอลูก เสือน้อยกลับมาแล้ว น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ เสือน้อย แต่ก่อนที่ไม่สบายนะหนัก หนึ่งจุดสอง แต่ตอนไปชั่งวันนี้หนัก หนึ่งจุดห้า น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ร้อนเหรอลูก หืม ค่ะ ก็ให้น้องเดินเล่นในบ้านก่อนนะคะ เพราะว่า เอาเขาเข้ามาในบ้านก่อน <coughs> กลับมาจากฉีดวัคซีนแล้ว ตอนที่ฉีดวัคซีนนุ๊กไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่ามีโทรศัพท์เข้านะคะ นุ๊กก็เลยออกไปรับโทรศัพท์ กลับมาก็ได้รับพัสดุจาก ท่านผู้มีเมตตานะคะ ได้ส่งเสื้อผ้ามาให้ครอบครัวของน้องแจนนะคะ เยอะเลยนะคะ นุก นุกดูแล้วน้องใส่ได้นะ เพราะว่าน้องแจนเขาเป็นคนตัวเล็ก แฟนเขาก็เป็นคนตัวเล็กแต่สูงนะคะ ก็ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวนุกจะเอาไปให้น้องแจนนะคะ ประมาณสักบ่ายสองกว่าๆ บ่ายสามก็จะเอาเข้าไปให้น้องแจนนะคะ ให้พวกเขาได้มีเสื้อผ้าสวยๆได้ใส่กันนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาอาหารมาส่งด้วย เอาเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะคะ เด็กๆร้อนนะคะ ไปแอบเล่นน้ำ เขามีน้ำในกะละมัง ก็เขาก็เล่นนะคะ เขาก็เล่น คือธรรมชาติของของเขามีสัตว์มีขนเนาะ เขาก็ร้อนกว่าเราหลายเท่าเนาะ เขาก็เล่นน้ำเป็นเป็นเรื่องปกติ น้องก็ไม่ได้ผอมนะคะ นุกก็ให้ยาถ่ายพยาธิ แต่วันนี้ก็ได้ฝากยาถ่ายพยาธิหมาไปให้ ไปกับพี่ชัยด้วยนะคะ เพราะนุกนั่งสำล้อพี่ชัย เพราะว่าจะได้ฝากยาถ่ายพยาธิไปให้หลวงพ่อด้วย เพราะว่าพี่ชัยเขาเข้าออกวัดเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ซื้อแล้วนะคะ ซื้อแล้วตามที่ ในคลิป ต้นๆที่ผู้ช่วยหมอเขาอธิบายให้ฟังว่ากินยังไงอะไรยังไงของบัวขาวก็มียาเห็บหมัดด้วย นี่น้องตัวนี้นะคะที่ลงมานี่อ้วนขึ้นแล้วนะคะ อ้วนขึ้นแล้ว ว่าได้กินอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตามาเนี่ยแหละค่ะ <coughs> หนูก็เอามาส่งพวกเขา หมาหมาก็ไม่ได้ผอมนะคะ เสื้อผ้าสวยนะคะ สวย